ภรรยาของผมเธอมีปัญหาข้อเข่าเสื่อม เวลาลุกไปห้องน้ำแต่ละครั้งลำบากมาก
และเวลามีอาการปวดข้อเข่าทำให้เวลานั่งย่อเข่าบนชักโครกก็จะปวดขึ้นมา
พอมีคนมาแนะนำเก้าอี้ขับถ่าย Synergy รุ่นหนึ่ง ก็ตอบโจทย์ปัญหาของดิฉันได้เลยค่ะ
สามารถวางไว้ในห้องนอนใกล้เตียง ให้ผู้ป่วยสามารถใช้งานได้ง่าย และลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเมื่อต้องเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืน ตัวเก้าอี้มีล้อ เข็นย้ายได้สะดวก สามารถปิดฝาเก้าอี้เปลี่ยนโหมดเป็นเก้าอี้นั่ง ใช้เป็นรถเข็นได้ สามารถเคลื่อนย้ายไปวางคร่อมบนชักโครกในห้องน้ำได้ เวลาขับถ่ายก็สบาย
วิธีการใช้งานในห้องนอนง่ายๆในสี่ขั้นตอน
หนึ่ง นำเก้าอี้ไปวางในจุดที่ใช้งานสะดวก สอง ล็อกสลักล้อเพื่อไม่ให้เก้าอี้ขยับเองขณะใช้งาน สาม ปรับระดับขาเก้าอี้ให้ผู้ป่วยนั่งสะดวก สี่ ถอดที่วางแขนฝั่งที่อยู่ใกล้เตียง เพื่อให้ผู้ป่วยขยับตัวจากเตียงขึ้นไปนั่งได้ง่าย หลังเสร็จธุระผู้ป่วยสามารถขยับตัวออกจากเก้าอี้ขึ้นเตียงได้โดยง่าย ห้า สามารถยกหูหิ้วถังออกจากตัวเก้าอี้เพื่อนำไปทำความสะอาด
ดีไซน์ของเก้าอี้ออกแบบมาสวยงามทันสมัย ที่นั่งกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร เบาะที่นั่งและพนักพิงนุ่มสบาย และมีที่วางแขน ทำให้รู้สึกปลอดภัย มั่นคง ไม่ต้องกลัวพลิกคว่ำเลยค่ะ ฝาปิดถูกสุขลักษณะ และป้องกันกลิ่นได้ดีค่ะ หลังจากใช้เก้าอี้ขับถ่าย Synergy รุ่นหนึ่ง รู้สึกใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นจริงๆค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อซื้อได้ทางนี้เลยค่ะ